สวัสดีครับทุกคนคริสนะครับ เจอกันอีกแล้วเนาะในครัวของคริสนะครับ วันนี้คริสมาชวนทำเมนูง่ายๆ ที่ทุกคนน่าจะทำเป็นแหละ ตอนนี้มันก็ใกล้ปีใหม่เนาะเป็นเมนูที่แบบว่าเอาไว้เป็นกับแกล้มปาร์ตี้ปีใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือต้มซุปเปอร์ขาไก่นั่นเอง แต่ของคริสวันนี้จะพิเศษหน่อยมีปลายปีกไก่เข้าไปด้วยเนาะแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเย็นๆพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปาร์ตี้คริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยนะครับ นั่งทานข้าวกันสนามหญ้าหน้าบ้านเนาะแล้วก็มีต้มซุปเปอร์ขาไก่อยู่ในหม้อไฟ ซดน้ำอุ่นๆร้อนๆแซ่บๆนะครับ รับรองว่าฟินมากๆเลยนะครับ ของคริสเนี่ยจะมีเทคนิคในการต้มต่างจากคนอื่นนิดนึงอาจจะใช้เวลามากกว่า แต่ว่าใครทำออกมาก็อร่อยแน่นอนรับรองนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปลงมือทำกันคริสฝากด้วย ใครยังไม่กด subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วัตถุดิบหลักของเรานะครับ นั่นก็คือตีนไก่กับปลายปีกเนาะวันนี้คริสมี 2 อย่างนะครับ ตีนไก่กับปลายปีก ระหว่างที่เราล้างตีนไก่กับล้างปลายปีกเนี่ยให้เพื่อนๆไปต้มน้ำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลวกเขาสักทีหนึ่งเพราะว่าบางทีเนี่ยเขามีความสกปรกมีอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้มไปเลยเนี่ยบางทีมันจะเหม็นคาวได้ หรือบางทีน้ำมันจะข้นเกินไปนะครับ ให้คริสแนะนำว่าให้เอาไปต้มสักน้ำหนึ่งให้เขาพอสุกให้เอาแบบสิ่งสกปรกออกไปก่อนนะครับเราค่อยเอามาต้มในน้ำจริงนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต้มกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างจัดการกับเจ้าวัตถุดิบ2อย่างนี้ก่อนนะครับ ตีนไก่เนี่ยนะครับก็ เนื่องจากว่าเขาจะมีเล็บเนาะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแล้วเขายังไม่ตัดเล็บนะครับ ก็เอามาตัดเองก็ได้นะครับ แต่ของคริสเนี่ยเขาตัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ ต้องตัดอะไรทุ่นแรงไปเยอะเลย เราก็หงายมาดูที่อุ้งเท้าเขานะครับ บางทีเนี่ยมันจะมีแบบรอยด้านๆหรือว่าแข็งๆอยู่นะครับ บางครั้งเนี่ยมันลอกออกได้เลยนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันลอกไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้มีดปาดออกนะครับ ก็ปาดออกให้เรียบร้อย ลอกออกให้เรียบร้อย เพื่อที่ตีนไก่ของเราจะได้สวยสดงดงามไร้มลทินนะครับเคตีนไก่ผ่านไปก็มาถึงปลายปีกนะครับ วันนี้คริสใช้ปลายปีกด้วยเนาะ ตัวปลายปีกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ซื้อมาปกตินี่แหละเขาก็จะมาอย่างนี้เลยนะครับ เราก็มาล้างทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขามีขนติดอยู่บ้างก็ถอนเขาออกไปบ้างเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีจัดการกับปลายปีกไก่เนาะตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำที่เราจะต้ม ปีกกับตีนไก่ของเราเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอา2อย่างนี้ลงไปต้มน้ำ1น้ำแล้วก็เทน้ำโอเค อันนี้คือน้ำที่คริสจะต้มตีนไก่กับปลายปีกไก่น้ำแรกนะครับ ก็ให้เขาเดือดประมาณนี้พอเนาะแล้วก็ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เหมือนเป็นการล้างทิ้งนะครับ ก็ เอาลงไปต้ม ใส่ไปด้วยกันเลยนะครับ ทั้งตีนไก่ทั้งปลายปีกไก่ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไร กดเขาให้จมน้ำให้หมดเนาะ เปิดฝาทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคริสจะต้มทิ้งไว้นะครับ ประมาณสัก 20-30 นาทีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่เรารอ เดี๋ยวเรามาเตรียมพวกเครื่องต้มกันนะครับ ระหว่างที่เรารอไก่ที่เราต้มไว้ในน้ำแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำที่เป็นน้ำต้มที่เราจะใช้จริงๆกันนะครับ ก็จะเริ่มด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วตามด้วยข่านิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชาพอ อันนี้คือจะปรุงรสแค่เกลืออย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราจะเสิร์ฟเราค่อยมาปรุงรสชาติแยกเป็นชามๆไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลืองมะนาว ตะไคร้นะครับ เพื่อนๆก็ลอกออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเราก็เอามาหั่นคริสจะไม่ได้ใช้วิธีการทุบตะไคร้นะครับ คริสจะใช้วิธีการหั่นแทนนะครับ ก็นี่คือตะไคร้เนาะ คริสก็จะหั่นผ่าตรงกลางเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับ ที่เราไม่ทุบเนี่ยเพราะว่าเสียงมันจะดังนะครับ คือพยายามหั่นให้เขาเกิดหน้าตัดได้มากที่สุดนะครับ เขาจะได้หอมๆเวลาที่เราเอาลงไปต้มเนาะ ตะไคร้ผ่านไปแล้วก็ตามด้วยวันนี้คริสจะมีหัวไชเท้าหัวเล็กๆสัก1หัวนะครับ ก็หั่นเป็นท่อนๆแล้วเราก็จะผ่ากลางทีหนึ่งประมาณนี้นะครับ น้ำต้มของเราจะได้หวานๆ มาถึงผักชีฝรั่งนะครับคริสจะเอาส่วนที่เป็นโคนแข็งๆนะครับ ใส่ลงไปต้มด้วยเนาะนะครับ ส่วนใบอ่อนๆก็เดี๋ยวเอาไว้แต่งหน้านะครับ แล้วก็จะมีหัวหอมนะครับ หัวหอมคริสจะเอามีดกดนี่นะครับ ให้เขาแตกนิดหน่อยคริสใช้ทั้งหมด5หัว แล้วคริสก็จะมีใบมะกรูดด้วยนะครับ ใบมะกรูดก็ฉีกใส่ลงไปเลย พอเราได้น้ำอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคริสจะเอาน้ำไปตั้งไฟอ่อนๆไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรารอไก่แล้วก็มาต้มพร้อมกันนะครับ โอเคครับ นี่คือหน้าตาไก่ของคริสเนาะที่ต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยนะครับหลังจากที่เราเอาไก่ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็พักไว้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอน้ำที่เราปรุงแล้วนะครับ ที่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวไชเท้านะครับ ให้เขาร้อนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ของเราลงนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันทีนึงตอนที่น้ำต้มของเราพร้อมนะครับ ตอนนี้น้ำที่เราต้มไว้นะครับ น้ำข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวไชเท้าของเราก็เริ่มร้อนประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวคริสจะเอาไก่ของเราลงเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ไก่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะเอาไป หลังจากที่เราต้มน้ำแรกไปแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกสักหนึ่งครั้งผ่านน้ำก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเอาไก่ใส่ลงไปนะครับถ้าเกิดว่าไก่เพื่อนๆยังไม่เปื่อยเนี่ยก็ให้ต้มต่อไปจนเปื่อยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยไก่พอจะเปื่อยแล้วชอบแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ต้มสักประมาณ10นาที20นาทีก็ได้นะครับให้ตัวน้ำต้มของเราน้ำซุปเนี่ยนะครับที่มีกลิ่นสมุนไพรเนี่ยซึมเข้ามาในไก่เนาะเวลาทานจะได้แบบว่าหอมๆนะครับเดี๋ยวคริสจะต้มสักประมาณ30นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าไก่ของเราเปื่อยไหมถ้าเปื่อยก็เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยนะครับเดี๋ยว30นาทีมาเจอกันครับ โอเคครับและนี่ก็คือหน้าตาของต้มซุปเปอร์ขาไก่และปีกไก่ของคริสเนาะหลังจากที่ต้มครบเวลาที่เราได้บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าไก่ของเราเปื่อยยังไงนะครับก็วิธีการดูด้วยตาเปล่านะครับ ปีกไก่ไม่ต้องดูเพราะว่าถ้าตีนไก่เปื่อยปีกไก่ ไม่รอดนะครับโอเคเดี๋ยวเราดู ด้านบนก่อน ด้านหลังเท้านะครับตัว เนื้อไก่เขาจะแตกๆนะครับเห็นกระดูกได้เงี้ยนะครับแปลว่าเขาเปื่อยจนเขาแตกออกมานะครับแล้วก็ในส่วนของอุ้งเท้าก็ลองใช้มีดลองใช้ช้อนกดดู นะครับ เนี่ยคือมันจะแบบ หลุดง่ายมากเลยแค่แบบกดเบาๆนะครับเพราะก็จะหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะครับแปลว่าเปื่อยละ ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เปื่อยมากกว่านี้ก็ จะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก็ได้นะครับของคริสเอาเท่านี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันครับ ตอนนี้ต้มซุปเปอร์ของคริสก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันทีละชามทีละชามเลยนะครับก็ เราเริ่มด้วยน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวของคริสตอนนี้คริสใช้ลูกหนึ่งเลยเพราะจะเน้นเปรี้ยวนะครับตวงได้ประมาณ3ช้อน กินข้าวอันนี้นะครับ3ช้อนครึ่งนะครับพอใส่น้ำมะนาวลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะครับพริกป่นนี้ก็ตามชอบเลยมากน้อยอะไรยังไงนะครับแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลมะพร้าวคริสใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาเพราะวันนี้เนี่ยคริสไม่ได้ใส่ผงนัวผงปรุงรสผงชูรสอะไรเลยคริสก็เลยจะใช้ น้ำตาลในการที่ blend ให้รสชาติมันเข้ากันดีนิดนึงนะครับโอเคแล้วก็เราก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยเนาะคริสเกือบลืมไปว่าเราต้องใส่น้ำปลาด้วยนะครับเดี๋ยวคริสจะใส่น้ำปลาลงไปแค่2ช้อนกินข้าวนะครับเพราะคริสต้องการให้เปรี้ยวนำเนาะเสร็จแล้วก็คนอีกทีนึงให้ทุกสิ่งอย่างละลายเข้ากันเนาะเดี๋ยวคริสแอบแตะๆชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นอย่างที่ต้องการหรือเปล่านะครับ โอเค รสชาติได้อย่างที่คริสต้องการแล้ว เดี๋ยวคริสจะเอาต้มซุปเปอร์ขาไก่ของคริสลงเลยนะครับ ก็ บางคนอาจจะตักน้ำลงไปก่อน แล้วก็คนน้ำกับ ตัวเครื่องปรุงที่เราปรุงไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ชิมรสชาติให้แบบ ได้อย่างที่ต้องการแล้วค่อยเอาขาไก่ลงนะครับ แต่ของคริสวันนี้ค่อนข้างมั่นหน้าว่ารสชาติของเราโอเคแล้วก็เลยจะเอาขาไก่ลงไปเลยนะครับ พอใส่ขาไก่ลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาตามด้วยพริกขี้หนูบุบนะครับ อันนี้จะใส่ลงไปก่อนนิดนึงนะครับสัก 3 เม็ดเนาะ แล้วก็ตามด้วยผักชีธรรมดา ผักชีใบเลื่อยนะครับ นิดหน่อย แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างมันเข้ากันเนาะ ตัวผักชีมันจะได้แทรกไปตามตีนไก่อะไรเงี้ยนะครับ มันจะได้ดูแบบเขียวๆแดงๆนะครับ สวยงามอะไรเงี้ยนะครับ โอเค พอคนจนสาแก่ใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันดีกว่าคริสก็จะใส่ พริกขี้หนูสวนลงไปตามด้วย ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีธรรมดาเนาะโรยๆหน้าไปนิดนึงให้เขาแบบมีความเขียวๆอยู่ข้างบนสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ได้อย่างนี้แล้วก็เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึง เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าวิธีการทำของคริสเนี่ยคือคริสเอาตีนไก่ไปต้มน้ำก่อนหนึ่งน้ำเพื่อเราก็ทิ้งน้ำไปนะครับ การที่คริสทำแบบนี้เพราะว่า เวลาที่เราทำอะไรที่มาจากชิ้นส่วนของสัตว์ที่มันมีกระดูกอะไรเงี้ยนะครับ ตัวกระดูกเนี่ยข้างในมันจะมีพวกเลือดพวกไขกระดูกอะไรอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ต้มน้ำทิ้งก่อนเนี่ยในกรณีของคริสกรณีเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้มน้ำทิ้งก่อนเนี่ยบางทีตัวน้ำที่ออกมาจากตีนไก่จากปีกไก่เนี่ยเขาจะมีทั้งแบบ เลือดที่อยู่ในกระดูก ทั้งไขกระดูก แล้วก็ทั้งตัวคอลลาเจนที่อยู่ตามตีนไก่ตามปลายปีกเนี่ยมันจะทำให้น้ำของเราเนี่ยขุ่นแล้วก็ค่อนข้างหนามาก ประกอบกับว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาอยู่กลิ่นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวน้ำของเราเนี่ยมีคอลลาเจนมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยไม่หอมนะครับ เพราะฉะนั้นคริสก็เลยตัดสินใจว่าต้มน้ำทิ้งไปสักรอบหนึ่งดีกว่า แล้วก็ค่อยเอามาต้มจริงๆจังๆนะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วแหละก็เทคนิคของคริสก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคอะไรมากกว่านี้ก็แชร์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อคราวหน้าทำอีกทีนึงเนาะโอเค ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับโอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปทาน ต้มแซ่บก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เมนูถัดไปนะครับทุกคน ขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับ บ๊ายบายครับ